สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะดูแปลกๆตาไปบ้าง เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้ stream เรามาแอบเล่นกับเพื่อน2คน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แต่แล้วทำไมเราถึงได้ย้อนกลับมาอัด
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
คลิปนี้ มาลง นั่นก็เพราะว่าทุกคนดูหน้านี้ เห็นอะไรแปลกๆไหม ทุกคนคิดว่าไง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ บอกก่อนว่าอันนี้กดก่อนเที่ยงคืนนะคะ แล้วเรากดได้ตำแหน่งเมดมา แล้วเราได้เลือกคนที่2 เพื่อนเราได้เลือกคนที่1 ซึ่งก็คือแอนเนต ไม่มีใครขออะไรมาเลย ก็เลยเลือกกันก่อน2คนแรก แอนเนตกับลิเลีย เมดกับโรม เสร็จปุ๊บ จำไม่ได้แล้วว่าใครเลือกก่อน เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ดูจอ เลือกเสร็จก็แบบกินน้ำตอบแชทนู่นนี่นั่นอะไรไปเสร็จปุ๊บหันกลับมาดูอีกที เจอคนที่ได้ตำแหน่ง carry ที่แบบระบบมันสุ่มมา ที่ระบบมันให้มาเป็นตำแหน่ง carry อ่ะ เขาเลือกยูเอะมา เขาเลือกยูเอะมา แล้วก็แบบ ฮะ แล้วคนสุดท้ายอ่ะ เป็นป่า ซึ่งเขาก็เลือกโทนมา เราก็ไม่มีคนป่าเว้ย ไม่มีคนฟาร์ม เราก็เลย อ้าว อะไรวะน่ะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นฟาร์มให้ อยู่ๆก็โดนมัดมือชกเฉยเลย ถ้าเกิดฟาร์มไม่เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยทำไง ไม่มีใครฟาร์มเป็น คุณจะเลือกตำแหน่งนี้มาทำไม ถ้าคุณจะไม่เล่น อันเนี้ยงง มันก็ไม่ถึงกับขั้นต้องมาอยู่ใน playlist toxic player แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ในไหนแหละ มันก็แบบว่านิดนึงอ่ะ แค่แบบ เอ๊ะ การเลือกตัวในทีมก็สำคัญนะ การมากดกับคนอื่นแบบนี้ก็ช่วย เลือกตำแหน่งที่ตัวเองเล่นเป็นมาด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นภาระกับทีมที่ต้องเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัด แถมอันเนี้ย อย่างกรณีเราอ่ะ คือเราเลือกตัวมาก่อนแล้วด้วยอ่ะ มันอาจจะมีตัวที่ดีกว่าในตำแหน่งนั้นๆ ซึ่งคุณก็ตัดโอกาสการเลือกของเขาไปเป็นที่เรียบร้อย ยังไงก็ฝากไว้คิดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็มาบ่นๆเฉยๆแหละ แล้วก็รู้สึกว่าตานี้ตัวเองเล่นดีด้วย ก็เลยเอามาลง นี่ก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยแล้วมันก็เกิดได้กับหลายๆคน เกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะว่ามันก็แค่เกม แล้วหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้จริงจังอะไร แค่อยากเล่นตัวนี้ อยากเล่นตำแหน่งนี้ ฉันก็จะเล่นอันนั้น ฉันก็จะเล่นอันนี้ โดยที่ไม่ได้สนใจทีมเลยว่ามันโอเคหรือเปล่า แต่พูดเลยจังหวะเนี้ย ร้องแน่ แฮกแมป เดินมาอย่างกับรู้ แต่จริงๆเราไม่เห็นนะ มันเป็น blind map นะ ไม่เชื่อเดี๋ยว replay ให้ดู นี่ เห็นล่าสุดคือที่แยกกับเยน่าตรงนี้ และต่อจากเนี้ย ถ้าดูตอนเล่นจริงน่าจะไม่เห็นแหละ แต่เราเดาว่าถ้าไม่เดินกลับบ้านก็ต้อง warp อยู่ตรงพุ่มข้าง red ไม่ก็ไอ้พุ่มถัดจากข้างๆ red อะ มันเป็น sense ผู้หญิงไง
ราตรีนี้อีกยาวไกล
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรทำเกมไปเรื่อยๆ ซึ่งเราว่าเราก็พอเล่นได้อยู่นะ รู้สึกว่าทรงเกมก็ดี ยังไม่มีผิดพลาดอะไร อ็อบเจกต์ก็เก็บให้ตลอด ใครเมนป่าเข้ามาดูแล้วรู้สึกขัดใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าปกติเล่นกลางตลอด ก็มีบ้างที่เปลี่ยนตำแหน่ง แต่ก็ส่วนใหญ่แบบว่า 3-4 ซีซั่นที่ผ่านมาคือเล่น mid lane ตลอด 90% มาเช็ค เช็คพุ่มนิดนึง เมื่อกี้เห็นอลิสอยู่ แล้วก็ฟาร์มต่อเก็บ buff ให้ครบ และไอหมอนี่เป็นแค่นักรบธรรมดา บังอาจมาดักทุบหัวจิ้งจอกเก้าหางได้ยังไง ไม่ตายหรอกบอกเลย ตอนนี้เล่นดีด้วยไม่ตาย ผมเป็นแมวมี9ชีวิต ถ้าเป็นไอ้เต้ามอตอสก็ต้องโดดย่ำหัวผมอีกสัก9ทีอะถึงจะตาย อันนี้เห็นนะเนี่ย เห็นตอนเดินมา ไม่เนียนบอกเลย ตัวเองก็เลือดน้อย หิวเกินไปเปล่าครับ ไปค่ะขวนดักรัวๆ ทำหน้าที่ป่าที่ดี ถึงจะเลือกตำแหน่งกับตัวมา มั่วๆไปหน่อย แต่ว่า ก็ถือว่าลูกเกมไม่ได้แย่นะ ดูดีเลยทีเดียว ป้อมนอกเรายังครบ3ป้อมอยู่เลยเมื่อกี้ แต่ว่าตรงนี้มีไฟใหญ่เกิดขึ้นละ 4ตัวแน่นอนตรงนี้ พวกคีร่าอยู่บนมาเติมไม่ได้ หน้าที่ของ assassin อย่างเรานั้นก็ต้อง assassin ของเรานั้นก็ต้อง <laughs> นี่ก็พยายามไล่สุดแล้วนะ ไล่สุดแล้วนะ คือมันไม่มี flick ไง ถ้ามี flick จะเล่นได้ง่ายกว่านี้ อ้าว เป็นไง เราเรียวตะโกนร้อง hack map รอบที่2 <laughs> กระโดดเข้ามายังกับรู้ ตอนเล่นจริงๆมันไม่ได้เห็น map กว้างขนาดนี้ไง เราไม่รู้ว่าใครยืนตรงไหนบ้าง เมื่อกี้แค่โดดเข้าไปเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะมีคนอยู่ด้วย แล้วแต่ว่าตอนนี้ทรงดีจัดเลยแหละ ทั้งป้อมทั้งคิว รู้สึกว่าตอนเล่นอยู่ตอนนั้นเริ่มท้อแล้ว รู้สึกว่าเกมมันมาดีขนาดนี้ มันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้ เนี่ย แล้วอย่างจังหวะเนี้ย เรากำลังจะโดนคีร่าดัก แต่เราอ่ะก็มองในแมปอยู่ว่า เอ๊ะ ไอ้3คนเนี้ยมันจะเดินไปไหนกัน มันจะเดินไปไหนกันข้างล่างหมดเลย เดินไปกับออฟทำไมเอ่ย งง เนี่ยดูดิ เห็นเวฟปะ จริงๆแล้วมันควรจะมาทำเวฟตรงนี้หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งตอดไวโอโลไป แบบโลมากยังไงก็ต้องกลับไปรี เนี่ยเห็นป่ะ แล้วไวโอกลับไปรีจริง คือที่เราตอดไว้ตอนก่อนหน้าเนี้ย ถ้ายังไงไวโอไม่กลับบ้านยังไงก็ต้องตายค่ะป้อมนี้ถ้าเพื่อนเราขึ้นมาเอากัน แล้วพอเก็ตปะ ถ้าไวโอกลับ คนที่จะ ขึ้นมากันป้อมนี้ก็มีแค่มอทอสอลิส แล้วก็เมด แล้วไฟเมื่อกี้อลิส ulti ไปแล้ว เผื่อว่าใครไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูได้ เพราะงั้นไม่มีคนเคลียร์ creep แล้วหนึ่ง ถ้าลอเรียวสไลด์หน้ามาเคลียร์ก็น่าจะโดนเคลียร์ไปด้วย แต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาเล่นกัน ก็ไม่เป็นไร โอเค เข้าใจแหละ ไม่ได้คอเกมกัน ช่างมันยังทำไฟอื่นได้ แล้วเราก็เล่นห้าวเองด้วย ไม่คิดว่าคีร่าจะ ขึ้นมาดักอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นคิดว่าคีร่าอยู่มังกร แล้วก็คนอื่น ลอเรียว มอทอส อลิส เราคิดว่า ตามเราไม่ทัน ถ้าสมมติว่าเราเคลียร์เสร็จแล้วเผื่อขวนป้อมจะหนีได้อะไรเงี้ย เราคิดว่าเราหนีได้ก็เลยเล่น แต่ปรากฏว่าเอ้า ไปโดนคีร่าดักก่อน ถือว่าคีร่าเขาใส่พระดีอยู่ อันนี้น่าจะกดเรียกรวมให้มาเอา dark แหละ แต่ไม่มีใครมา เราโลด้วยเลยไม่อยากเอาคนเดียว อยากแบบให้เพื่อนมาโซน ช่วยอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่มีใครมา มีแต่เพื่อนเราที่เล่นโลมเดินมาช่วย เนี่ยดูดีกว่าจะมากันอะ จนคีร่าเดินกลับไปรีเลือดเสร็จแล้ว เพิ่งจะมา
Ultimate. Shut down. สวยอันตราย Double kill.
บอกเลยว่าตานี้เท่ไม่ไหว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ อยากให้ดูมินิแมปตรงเนี้ย จริงๆแล้วไม่ควรเคลียร์เลนกลางนะ เพราะว่าเลนข้างอะ เยน่ากำลังทำมา แต่ว่าทำไม่ทัน คีปมันจะเข้าไม่พร้อมกัน ทีนี้ไอยูเอมันเคลียร์ไปแล้ว ก็เลยแบบ อ้าว เออ ไม่เป็นไรช่างมัน เพราะว่า อาจจะได้ป้อมกลางอยู่ แบบว่า เพราะว่าตัวเรามันโป๊กได้ไง มันโป๊กไกลอะ แต่แล้วไวโอแม่งยิงเจ็บมาก ดูดิ เราคือเราโลมาก เราต้องออกแล้วใช่ปะ แต่ ยูเอกับทอน มึงทำอะไรอะ คือในไฟเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะ เรากะว่าเขาจะแบบช่วย poke ให้ Dark ตีป้อมเงี้ย ดูดิ เลือดป้อมไม่ลดสักแอะ แล้วเป็นสองคนที่เลือกตำแหน่งแบบมั่วมา แล้วก็เลือกมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีกอะ
สวยอันตราย นี่สำหรับเธอ Ultimate.
ไปไล่คีล่าไม่ให้เข้ามาลวงไฟ กลับมาอีกทีเพื่อนหายหมด <laughs> งง งงมาก โคตรท้อมากจังหวะนี้คือปล่อยตัวปล่อยใจสุดๆแหละ
นี้อีกยาวไกล
ไวโอกับอลิสก็โคตรแรง โดนคนละ skill ตายเลย จบละ จบแค่นี้แหละ กันไม่ได้หรอก แพ้ ทรงเหมือนจะชนะนะ แต่ว่า fight เดียวพลิกเลย แถมเป็น fight ที่เราได้ Dark ด้วยนะ งงมาก ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ